สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ อันนี้ทีมงาน มาถึงแล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่ครับทีม พี ดี ก็มาฮอดแล้วครับ
ทีมงานของกูคู่
อุ้ยอุ้ย <laughs> อะไรหัวหัวหน้ามาสิ
ฮะ ทีมงานของกูคู่มันบ่
ไล่ทยอยทยอยมาระยะทาง หาร้อยกิโลพอดีพอดีเลยครับยับเขียงไม่มากครับ อืม เอาอีหยังหน่อยเนาะ โอ้แรงกองแรง อืม อืม
อะไรแม่ ฮะ แม่
เอาที่แรกมันก็บ่ห่วงเลย
ก็บ่เป็นจัง
เอาออกหมดเลยดิ
บ่เป็นจังคน
ฮะ
เอาออกหมดเลยดิ
ออกไว้ได้ละ
เป็นแต่รถแต่กำลังถอด
เหลือจังสิไปอ่ะ
เออ
ชิ้นส่วนอยู่ดิ ถึงแล้วกำลังถอดชิ้นส่วนแล้ว
แม่นอยู่บ่
เออ
สายไฟไปสิบ่
ฮะ
เหลือแต่กันชน
ฝนตกมาน้ำสายไฟสิบ่เข้าน้ำติ
หาปลาก็อยู่นี่ล่ะ
ฮะเอานี่เอาเตรียมน้ำไก่ปิดไว้นี่
อืม
นี่เตรียมไก่ปิดนี่ไว้ครับนี่ นี่บ่ได้เปิดตรงนี้ตัวนี้
เนี่ยแล้วก็ถอดชิ้นส่วนซอยกันดิ
อันนี้ก็สิใส่ไปก่อนเอานั่นลงไปก่อน
โอ้ แล้วไปจอดรถได้โดนแล้ว
อันไหนใส่ไปก่อน เนี่ย
อันนี้ล่ะถอกทุบเข้าไปก่อนเอานั่นไปเฮ็ดก่อน
เอาเนี่ย
อืม
เดี๋ยววันออกไปลุมหล่นๆทั้งสี่เลย
โอ้ยรถไอ้จุ่มทะลือ
โอ้สนุก มันได้แล่นได้อยู่นั่นล่ะเจ้าตำรวจมันสิเอิ้นดุ
แม่นเห็นด้วยเห็นอยู่เทเลอร์เทเลอร์มันก็เปียเพียงสี่ขี้ครับเทเลอร์มันก็เปียเพียงสี่แหละ
เออเดี๋ยวไปเสีย
นี่ใบบ่อ๋อ
มันบ่ค่อยมีตำรวจนะ
ใบเกียร์
ใบตัดมาเนี่ย
อาจจะมี
อาจารย์ ที่หาเจอว่า
เออไปหาเนี่ย
อันเดียวนึงว่าถือ
วางลงวางลงเออ
เออต้องรับกับมือ
บ่แม่นหลวงพ่อบ่ได้ประเคนยากดอก
เอาเดี๋ยวไปตัดไปตัดเอาอยู่รถก็ได้มือ
อ่า
เอามาให้แหน่มันสิไปท้องเสียล่ะเขาไปเอานั่น
โอ้โห
มันสิมีเขาเฮ็ดทางกันบ่มันสิเขาเฮ็ดยางลาดยางบังต้อยบังหันติอยู่ซื้อบังออกมาหาคู่ขนานเลยติ
โอ้ยมึงเรื่องมา อย่างหนาปั๊มบางจากนะ
เออ
เบี้ยงเข้าน่ะเด็
อืมนั่นแหละผมเวียงเขาละ
เบี้ยงเขาเบี้ยงออก
จากสามมันเวียงออกให้เป็นสอง
จากจากจากกลางเบี้ยงออกคู่ขนาน
ก้อนสิฮอ
ออกออกคู่ขนานเป็นติหรือเบี้ยง
บ่เวียงออกขวา
ฮะ
เวียงออกขวา
เบี้ยงเขา
ว่าจะมาแยกตัวอำเภอแยกของอำเภอ
ตรงนั้นเนี่ย
ที่คิว ก็จะว่าแยกที่คิว มองซื้อป้ายเขียวทางป้ายเขียวเลย
ตั้งใส่ไหนบ่ เอาไม่แรงจกแยกแยกลงหนีบหนีบลง
อืม
ผมบ่ซอยกันเหยียบเบรก
โอ้ยอยากไปสอดข้างหน้าคุณเหรอ
นี่ฟอร์จูเนอร์ยกหน้าละไอเชียนซอยเหยียบเบรก
อดีตมีทั้งเก่งมีทั้งเทียบเนาะเก่งกับวอดโวอ่ะ
ใส่ใส่ปากซอยเบรก
อืม
กันชนด้านไทย
โอ้แข็ง
กันชนหน้า ฟังซ้าย ครับคุณ ใต้ท้อง เล่ากันมา
เอ้า
บ่อยู่หรอก
พอมาถึงตั้งหันมันติ
มันเบียด
ถือนี้ก้อนเราไปถือกัน
ไอ้ถึงรถถึงบริเออนี่ ดากกระบาลมาขั้นขั้นขาวติ
ช่วยกระดาษเขียน
อันนี้นี่ตามเรียบไปตามกับมาเลยเราก็จะไปของไปหัน
ใครเอาย่างไปเอาไม่แรงตัวไม่มาเลยสิ
ฮะ เปิดรถฟังข้างนี้ว่างตรวจหมดด้วยนะ
ฟังไหนฟังสายดิ
เออฟังสายเปิดออกเปิดออกมันตั้งฮะ
อุปกรณ์
อยู่หันละ คือกัน
บ่เป็นไรครับคนบ่เป็น
เอาจกว่าเหล่าติเหล่าวะ ฮะ
มีแต่ที่เลยว่ะ
เด้อ เด้อ อะไรเด้อดิ ยังไง ไปตัด ไปพอดีละขาง่วงพอดี ตัวใหญ่มันไหนตัวละสองปัญหา
โอ้ยงัวเมียเนาะ เอา นี่พี่น้อง
วัน มาเด้อขวัญเอ้ยบักหลานก็อย่าเป่าหัวให้บ่
แวะโจว่าขันสิแถลงข่าวเดียว
ฮะ
การตอบคำถามคน
เดี๋ยวบ่ได้ให้ตอบยากดอกยายสิเป่าหัวให้
โจว่าแถลงข่าวด้วยทีเดียว
สุดยานั่น คือจังพากันแลนน้ำกลนกัน เพราะตั้งแต่ไอ้นาดโทรมาหาเยว่ามีสองขั้นนั่นมึงหลอดบ่เนาะว่า
อ๋อมัน
แลนน้ำกลนกันเนาะ
มันบิดอยู่ไอ้นี้จากกันหมองนั่นตะข้องมันรถมันฆ่ากันลาย
เออ
ห่างกันช่วงนั่นละ
มันมียางรถน้อยอยู่ไส มีบ่
หลังบ้าน ว่ามันมียางรถน้อยอยู่หลัง
ใช้กุญแจกับบ่อย
นี่เนี่ยเขาว่ารอนี่เนี่ยรอเสาวเลนนี่เนี่ย
ใช้กุญแจ
เอามาเบิดแล้วบ่
กุญแจ
หลังบ้านไหน
ล็อก
หลังบ้านแม่เฮานี่ล่ะ
ล็อกจังไหนฟังใส่ไหมผมอยากฟังใส่ปะเฮ้ยล็อกผมอยากใส่อยากหัวปะ
เอามันล็อกเว้ย โอ้
เอาพี่น้องนี่ครับ เกิดเหตุว่าขาดฟันขึ้นครับ รถจากเอ่อ จากสี่เลนครับพี่น้องรถเหลือสองเลนเป็นข้อขวดครับวันนี้ตามหลักกันมารถน้อยกับปาดนาครับ รถเล็กมันก็เบรกอยู่แล้วครับปาดนาเขามาครับที่นี่ ใส่ไปเปิดฟังไหนมาหัน
ฟังอยู่ต้นมึงเนาะ
ทางไหน
ได้
ใส่ใส่
นี่
เปิดตรงไหนกุญแจล็อกใส่ คือว่าเปิดออกเนี่ยมันจะออกตีนี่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 เนี่ยนี่มาเปิดมันจะออกตีพอเอ้ย
เตี้ย
เปิดก็ต้องเปิดสี่อันหมดตัวมันก็คืออันตัวขั้นกับขั้นนี้กันเลย
จากหลับมันบ่ค่อยได้บายขั้นนี้
มันเปิดคืออันตัว เอานั่นไม่แรงตั้งด้วยนะ นี่ไม่แรง มาคอยเด้อนั่นขามัน
โอ้มันหนัก
นั่นขามันเหลี่ยมๆน่ะ เห็นไหม
นี่วะ
เออ เอาพี่น้อง ว่างว่างไปว่างไปแล้วก็ปิดก่อน
ฝนมาไหวดิ
เอาไว้ก็เดี๋ยวฝนตกปิดก่อนเลย อืม เอาพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง อืมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า